こんにちは。毎日日本語の時間です。สวัสดีครับ ภาษาญี่ปุ่นทุกวันนะครับ ภาษาญี่ปุ่นของวันนี้คำที่ใช้เวลาป่วย เวลาไม่สบายนะครับ Let's go ปวดทุบๆ脈打つ痛みปวดแปลบๆ刺すような痛みปวดลึกๆ鈍い痛みนานๆปวดที断続的な痛みปวดแสบๆヒリヒリする痛みปวดต่อเนื่อง持続的な痛みคำต่อไปก็คือ ปวดตอนทำอะไรนะครับ กลืนแล้วปวด飲み込むと痛いจับแล้วปวด触ると痛いกดแล้วปวด押すと痛いเคี้ยวแล้วปวด噛むと痛いบิดแล้วปวด曲げると痛いไม่ทำอะไรก็ปวด何もしなくても痛いภาษาญี่ปุ่นเหล่านี้มักง่ายๆแต่เวลาป่วยจริงอาจพูดไม่ออกก็ได้ฝึกจำไว้ดีๆเผื่อเวลาจำเป็นต้องใช้นะครับ เซฟคลิปนี้ไว้เผื่อกลับมาดูย้อนหลังหน่อยนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ